ขอเริ่มต้นคลิปด้วยการเช็ดเบาะที่นั่งที่วางแขนพนักพิงและทุกสิ่งทุกอย่างที่จะต้องสัมผัสกับร่างกายผมด้วยแอลกอฮอล์ก่อนเลย สาบานพ่องตายนะว่านี่คือรถไฟ ขนส่งสาธารณะ ซึ่ง แทบจะไม่เคยปรับปรุงเรื่องของสุขอนามัยเลย ตลอด สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมา ก่อนที่รถจะออก แปดโมงห้าสิบ ตามเวลานะ เชื่อไหมว่า เก้าอี้แม่งเสีย ช่างต้องมาซ่อมเก้าอี้ เพราะว่าพิงแล้วเนี่ยมันไม่สามารถตั้งคืนได้ แล้วเก้าอี้สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะ มันโคตรสกปรกซกมกอุบาท ทำให้เห็นแล้วนึกถึงข่าวที่ว่าปลัดเนี่ยอยากจะได้เก้าอี้ใหม่ราคา หนึ่งหมื่น บาท เพราะเก้าอี้เก่าเนี่ยมันสภาพชำรุดทรุดโทรมแล้วผมบอกเลยว่าเก้าอี้เก่าของปลัดอำเภอหรือปลัดจังหวัดคนนั้นเนี่ย ยังสภาพดีกว่าเก้าอี้ภายในรถไฟด่วนพิเศษ จากเชียงใหม่ ไปลพบุรี ซึ่งตอนนี้ทำให้ดีเลย์ไปเนี่ย สิบกว่านาทีแล้ว และคลิปนี้เนี่ยจะไม่มีความปราณีใดๆนะ จะเป็นการรีวิวที่ hardcore สุดๆและเป็นประโยชน์มากโดยเฉพาะสำหรับรัฐบาลที่นำโดย นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง ซึ่งหนึ่งในเจ็ดนโยบายของพรรคเพื่อไทยคือทำให้รถไฟทุกขบวนเนี่ย มีเครื่องปรับอากาศ ก่อนอื่นผมอยากจะบอกก่อนเลยนะว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะรีวิวการนั่งรถไฟครั้งนี้เลยเพราะผมรู้ว่า มันคงจะแออัดพอมันแออัดแล้วเนี่ยถ่ายคลิปไปทางไหนมันก็จะเจอแต่หน้าคนมันทำให้ ผมเกรงใจอ่ะ แล้วผมก็ขี้เกียจมาเบลอหน้า ขี้เกียจต้องหลบๆซ่อนๆอย่างงุ้นอย่างนี้ ผมตั้งใจว่าผมจะนั่งดูวิวไป เสร็จแล้วก็พิจารณาธรรมนะ หรือทำอานาปานสติ หรือฟังธรรม เพราะว่าการนั่งรถไฟเนี่ย ตลอดสองข้างทางเนี่ย เราจะได้เห็นสภาพบรรยากาศต่างๆ ซึ่งมันจะยาวนานมาก หลายชั่วโมงหรืออาจจะเป็นเกินสิบชั่วโมงด้วยซ้ำไป แต่ปรากฏว่าความตั้งใจของผมเนี่ยต้องพังลง เนื่องจากว่ามีมนุษย์ป้า สามสี่ คนเนี่ยนั่งอยู่ในโบกี้เดียวกัน แล้วสิ่งที่คนเหล่านั้นทำคือ คุยแม่งไม่หยุด คุยตั้งแต่ก่อนรถออกจากชานชาลาที่เชียงใหม่ กระทั่งรถไปถึงลพบุรี ผมลงจากขบวนรถนั้นแล้ว มันยังคุยต่อ ซึ่งคุยดังมาก ดังพอๆกับเสียงเครื่องยนต์ของรถไฟ อีกไม่กี่สิบวันก็จะผ่านพ้นฤดูฝนไปแล้ว แต่คุณลองมองดูนะ ขนาดเขียวขจีแบบนี้มันยังเผาไร้ซึ่งความปราณี เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าเมื่อไม่มีฝนตกเนี่ย อากาศในประเทศไทยโดยเฉพาะทางภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางเนี่ย ทำไมมันถึงบัดซบขนาดนี้ โดยเฉพาะแถวเชียงใหม่ลำพูนแพร่ โอ้โห อันนี้รุนแรงมากๆ ผมบอกเลยนะ กลิ่นควันเนี่ยเข้ามาในรถเลย แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูทางภาคกลางด้วยนะ อันนั้นก็จะเป็นการเผาอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ควรจะทำเพื่อปรับปรุงรถไฟไทยเนี่ย คือปรับปรุงเรื่องระบบการระบายอากาศ ให้สามารถป้องกันควันและก็มลพิษจากภายนอกเข้าสู่โบกี้ ขณะเดียวกันเนี่ยภายในโบกี้เนี่ยก็จะต้องมีเครื่องฆ่าเชื้อโรค ติด positive pressure เลย และขณะเดียวกันก็ติดเครื่อง negative ion เนี่ยปล่อยประจุลบออกมาทำลายเชื้อไวรัสทั้งหลาย ขณะเดียวกันก็ทำให้อากาศในโบกี้เนี่ยถ่ายเทด้วย ซึ่งนี่เป็นเรื่องสำคัญนะ เพราะว่าการนั่งรถไฟเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เวลานาน รถไฟในบ้านเราเนี่ยแม้กระทั่งสถานีอยู่ใกล้ๆกันก็ยังต้องนั่งหลายสิบนาทีเป็นอย่างต่ำ ดังนั้นนั่งอยู่ด้วยกันหายใจร่วมกัน แถมยังต้องมาเจอมนุษย์ป้าที่มันแหกปากคุยไม่หยุดแถมไอเป็นช่วงๆอีกเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงนะที่จะติดเชื้อโรคนู่นนี่นั่นมา เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งแรกที่ควรจะต้องปรับปรุง อีกเรื่องหนึ่ง เป็นไฮไลท์เลยสำหรับคลิปนี้ ผมเชื่อเลยนะว่า หลายคนเนี่ยยังไม่เคยเห็น สิ่งที่ผมกำลังจะให้ดู นี่คือโคตร Amazing Thailand นี่คือ โถส้วมในรถไฟ ซึ่งคุณสังเกตดูดีๆนะ คุณจะไม่เห็นปุ่มที่ใช้กดชำระล้างใดๆนะ มีแค่ สายฉีดก้น คำถามคือ แล้ว มันทำยังไง ดูสภาพผมนะหลังจากผมเข้าห้องน้ำ ผมขออธิบายนะว่านี่เป็นห้องน้ำที่ โคตรอุบาทชาติชั่วที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา คือมันใช้ระบบ อุปถัมภ์ขี้ หมายความว่า จะต้องขี้หรือว่าเยี่ยว แล้วให้เยี่ยวหรือว่าขี้นั้นๆเนี่ย ไปถ่วงน้ำหนักนะถ่วงน้ำหนักจนบานพับ ของคอห่านเนี่ยมันเปิดพอบานพับคอห่านหรือว่าบานพับของชักโครกซึ่งมันไม่ใช่ชักโครกเนี่ย มันเปิดแล้วเนี่ยขี้หรือเยี่ยวเนี่ยมันก็จะหล่นลงสู่พื้นข้างล่าง ประเด็นก็คือว่า บานพับนั้นเนี่ย มัน มีความหนืด พอมันมีความหนืดแล้วเนี่ยเวลาขี้หรือว่าเยี่ยวลงไปเนี่ย มันจะยังไม่เปิดบานพับออก มันจะต้องมีน้ำหนักมากขึ้นในระดับหนึ่ง ดังนั้น มันจึงค้างคาอยู่อย่างนั้น แล้วก็ไม่มีการอธิบายใดๆไม่มีการบอกว่าต้องใช้งานยังไงนะจนกระทั่งเนี่ย มันมีกลิ่นขี้ อบอวนเข้ามาอยู่ในโบกี้นะนี่ไม่ใช่เรื่องตลก มันเป็นความจริงซึ่งเป็น จะว่าเป็นตลกร้ายก็ได้นะคือกลิ่นขี้ กู กูไม่รู้จะอธิบายยังไง คือคือนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย มีคนเดินเข้าไปนะ คนเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บพอเดินออกมา จากห้องน้ำเนี่ยกลิ่นขี้มันตลบอบอวนในโบกี้นั้นจนสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่รถไฟก็มาอธิบายว่า คือเวลาขี้เสร็จเนี่ย จะต้อง ใช้ ไอตัวฉีดก้นเนี่ยฉีดลงไปที่ขี้ นะเพื่อให้มันไปดันให้ไอฝาบานพับเนี่ยเปิดแล้วก็ขี้ก็จะหล่นลงสู่ข้างล่างต้องทำอย่างนั้นด้วยไม่งั้นเนี่ยกลิ่นมันจะก็จะตีกลับ แล้วคุณลองนึกสภาพดูนะ สมมติคุณขี้อยู่เนี่ย ขี้แม่งติดอยู่ตรงบานพับ <laughs> ไอ้เหี้ย คุณรับไม่ได้ ขี้ติดอยู่ตรงบานพับแล้วคุณต้องเอาสายฉีดก้นเนี่ยฉีดลงไปในขี้ ขี้แม่งมันก็ต้องกระเด็นนึกออกไหมคือขี้แม่งก็ต้องกระจายเป็นสุภาพขี้กระจายเออ เพราะฉะนั้นมันจะยิ่งเพิ่มความซกมกอุบาทขี้ก็จะกระเด็นไปทั่วเลยแล้วต่อให้เป็นเยี่ยวก็ตามเออคือน้ำเยี่ยวแม่งแบบค้างอยู่ในชักโครกเนี่ยแล้วคุณต้องเอาสายฉีดก้นฉีดออกไปมันก็กระจายนะเนี่ยผู้ชายเราจะรู้ดีผู้ชายเราเนี่ยเวลาเราฉี่ลงบนชักโครกเนี่ยยังไงก็กระเด็นนะถ้าสมมติว่าเอาแสงแบบ black light ไปส่องเนี่ยจะเห็นโอ้โหแบบกระจายทั่วเลยแล้วนับภาษาอะไรกับห้องน้ำแบบนี้ ผมบอกเลยว่าโคตร Amazing ฝรั่งฝรั่งนี้มาถึงแล้วตกใจหมดเลยแล้วผมไม่กล้าเข้าเลยเออให้ตายเถอะคลิปนี้เป็นคลิปที่แม่งโคตรทรมานเนี่ยคือผมต้องนั่งอั้นขี้ ซึ่งผมรู้อยู่แล้วว่าผมจะไม่ขี้ ในรถไฟหรือว่าการเดินทางเด็ดขาดผมรู้เพราะว่าผมเคยไปพุทธคยาที่อินเดียนะแล้วผมนั่งรถทัวร์เนี่ยเกือบสิบชั่วโมงนะ เพื่อจะไปที่ สถานที่ ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ระหว่างทางเนี่ยผมต้องอั้นขี้ไปตลอดเพราะว่า รถเมล์เนี่ย ไม่มีห้องน้ำ ซึ่งมันยังดีกว่าการมีห้องน้ำแล้วเป็นแบบนี้คือมีห้องน้ำแต่ห้องน้ำแม่ง คือโคตรอัปรีอ่ะคือขี้เสร็จผมว่าต้องติดเชื้อโรคแน่นอนเนี่ยนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ไม่ค่อยมีการพูดถึงแล้วก็ไม่เคยมีการแก้ไขเลยผมจะบอกเลยนะนายกอุ๊งอิ๊งหรือว่านายกคนไหนก็ตามที่จะมาในอนาคตเนี่ยสิ่งที่สองนะที่คุณจะต้องทำควบคู่กับสิ่งแรก ที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยคือเรื่องของระบบระบายอากาศในรถไฟเนี่ยสิ่งที่สองคือการทำให้ห้องน้ำเนี่ยมีมาตรฐาน คือมันจะต้องเป็นชักโครกจริงๆแล้วเป็นชักโครกขนาดใหญ่ คุณนึกถึงคนหำใหญ่ไหมคือชักโครกแม่งเล็กเนี่ยเวลานั่งไปปุ๊บเนี่ยหำมันชนชนขอบชักโครกทีเนี้ย คุณนึกสภาพดูนะขนาดคนไทยหำยังชนแล้วถ้าสมมติเป็นฝรั่งเนี่ยหำมันใหญ่มากเป็นนิโกเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะอึดอัดแค่ไหนมันก็สร้างความซกมก มากเลยนะอีเดียเนี่ยแล้วคุณดูนะ เนี่ยสภาพอ่างล้างหน้าเนี่ยใช้ก๊อกแบบเนี้ยโคตรพ่อโคตรแม่มึงมึงคิดได้ยังไงเนี่ยเปิดมาปุ๊บมึงโผล่มาแค่เนี้ยคือมันชนตรงนี้อยู่แล้วอ่ะคือคืองบประมาณงบประมาณมึงไปอยู่ตรงไหนเนี่ยแล้วนี่นี่ปุ่มสำหรับเปิดประตูเข้าแต่ละโบกี้คือซกมกชิบหายคือล้างมือเสร็จต้องมากดปุ่มต่อเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเชื้อโรคผมต้องใช้ข้อศอกเนี่ยนะกดลงไปแล้วก็เอาแอลกอฮอล์เนี่ยทาข้อศอกอีกทีนึง คือผมบอกเลยนะว่าเรื่องสุขอนามัยเนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่แม่งต้องมีไม่ว่ารถไฟนั้นจะเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเป็น วี ไอ พี หรืออะไรก็ตามแต่คุณไม่มีสิทธิ์จะบอกเลยว่าอันนี้มันถูกเออมันรถไฟแบบด่วนพิเศษ ผมยังไม่อยากนึกสภาพนะว่าถ้าเป็นรถไฟแบบ พัดลมอ่ะเออมันจะซกมกแค่ไหนอันนี้ขนาดเป็นแอร์เนี่ยซึ่งยังไม่ใช่ชั้นล่างสุดนะยังขนาดนี้เลยเนี่ย เชื่อผมเถอะนะอันดับสำคัญมากๆเลยสองอันดับแรกเลยเรื่องอากาศเสร็จแล้วก็เรื่องของห้องน้ำทำให้มันเป็นมาตรฐานนะชักโครกแม่งอย่างดีมีสเปซนะเป็นตู้นึงเลยนะเออทำเป็นตู้นึงแล้วแยกชายหญิงเลยเออแล้วก็มีการทำความสะอาดตลอดนะชักโครกเนี่ยเป็นแบบสุญญากาศเลยแบบเครื่องบินเลยก็ได้หรือจะเป็นใส่น้ำหรืออะไรก็ตามแต่แล้วสุขภัณฑ์อื่นๆเนี่ยนะทั้งก๊อกน้ำล้างมือล้างหน้าอะไรทำให้มันมาตรฐานอย่าให้มันทุเรศแบบนี้เลยนะ สภาพเนี่ยมันย่ำแย่มากนะตอนแรกเนี่ยผมพยายามกลั้นขี้ผมกลั้นไปประมาณสักสี่ชั่วโมงเนี่ย มันเริ่มปวดขี้มันมันมันปวดตดมากมันปวดสุดๆแล้วผมก็ไม่รู้จะทำยังไงคือผมเป็นคนที่ยอมตายนะแต่ผมจะไม่ยอมเข้าห้องน้ำสกปรก อันนี้เป็นที่รับรู้เลยทั่วกันเมียผมก็รู้คือผมผมไม่ได้พูดเล่นนะผมซีเรียสมากห้องน้ำต้องสะอาดเท่านั้นอย่างน้อยเนี่ยจะต้อง จะต้องไม่เป็นแบบนี้อ่ะนะแล้วดูดิผมจะต้องนั่งไปเนี่ยโอ้โห ตั้งแต่ แปดโมงห้าสิบ นะไปถึงลพบุรีประมาณหนึ่งทุ่มอ่ะ และระหว่างนั้นเนี่ยผมต้องพยายามกินให้น้อยที่สุดเพื่อไม่ให้ขี้มันไปดันตดซึ่งถ้ามันดันมากๆมันจะกั้นไม่อยู่นะ มันทรมานแค่ไหน ดังนั้น เปลี่ยนเถอะครับ เรื่องของห้องน้ำเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นหน้าเป็นตานะของทุกประเทศเลย แล้วสำหรับโฆษณาของ Apple นะที่เคยเป็นดราม่าว่าโอ้โหทำให้ประเทศไทยดูแย่มากดูย้อนยุคดูแบบด้อยพัฒนานะโอ้จะบอกเลยนะว่า Apple คุณไม่ต้องเสียเวลาจัดฉากถ้าคุณอยากได้สภาพแบบนั้นมาที่รถไฟไทยเลยคุณเลือกขบวนไหนก็ได้ขอแค่ไม่ใช่ขบวนอุตรวิถีหรือว่าขบวน Royal Blossom ที่เปิดใหม่ที่ตู้ละหมื่นกว่าเนี่ย ถ้าไม่ใช่สองขบวนนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณจะเจอสภาพที่คุณต้องการนะโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีดราม่าว่า ไปดูถูกประเทศไทยเพราะคุณจะได้เห็นความเป็นจริงที่มันไม่เคยพัฒนามาเลย ตลอดสามสิบกว่าปีผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเพราะอะไรมันเกิดอะไรขึ้นมันถึงไม่พัฒนา ผมว่าคนที่มีทางเลือกอื่นเนี่ยเขาคงจะไม่นั่งรถไฟนะโดยไม่จำเป็นเนี่ยยกเว้นนั่งแบบระยะสั้นเพราะถ้านานๆแบบนี้และปวดขี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบ ลำบากที่สุดเลยเนี่ยดังนั้นรัฐบาลควรจะเร่งปรับปรุงตรงส่วนนี้เป็นอันดับต้นๆเลยนะ อ่าฝากไว้แค่นี้เพราะว่าแบตหมดแล้วแล้วก็ไม่รู้จะไปชาร์จตรงไหนด้วยมันอยู่สูงเกินไป จะตายให้ได้
แดกซะ